สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว Ryoko ทุกท่านนะครับ วันนี้เอารอก Ryoko delica นะครับ มาวางบนโต๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบาย ตัว spool นะครับ ด้านใน spool ตัวแขนนะครับสรีระของตัวรอกนะครับสำหรับ Delica เบอร์ สองพัน ตัวนี้นะครับ ตัวแขนนะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ ตัวแขนก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นตัวเก่าอยู่ เวอร์ชั่นตัวเก่ายังไง สำหรับเบอร์ สี่พัน กับ หกพัน นะครับ knob ของเขาจะเป็น knob knob ทรงกลมนะครับ ส่วน เบอร์ สองพัน ก็จะคือจะเป็น knob แบน เป็น knob ยางตัวนี้นะครับ แขน แขนลงทรง robot ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเกลียว Delica จะเป็นแขนเกลียวนะครับ ใส่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ใส่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ อ่า ตัวนี้นะครับ โฟกัสชัดๆนิดหนึ่ง อันนี้คือตัวแขนของเขานะครับ ส่วนตัวรอก ขา ขาของเขานะครับ เฟรมตัวขา จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ spool ก็จะเป็น spool อลูเหมือนกัน เดี๋ยวผมขอถอด spool ออกก่อนนะ อ่า เบอร์ สองพัน นะครับ จะมีลายกาดตรงนี้ ป้องกันเวลาสาย ถ้าเราใส่สายเต็ม spool นะครับ ถ้าเราใส่สายเต็ม spool มันจะป้องกันไม่ให้สายที่อยู่ใน spool นะครับ ตกลงมาในนี้นะครับ หากใครไม่ชอบตัวลายกาดตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ แกะตัวด้านข้าง นะครับ แล้วก็ถอดออกได้นะครับ ตัวชุดนี้ bell arm ต่างๆนะครับ นี่ตัวชุดนี้ ตัวชุดนี้ถอดออกมาทำความสะอาดล้างหยอดน้ำมันเสริมจาระบีได้นะครับ <coughs> นี่นะ อ่ะ แล้วก็ด้านในนะครับ จะมีซีลยางโอลิงอยู่ ช่วยป้องกันน้ำ ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้เป็นฝาเกลียว ใครที่ถามหาเสากันล้มนะครับ จริงๆมันมีนะ แต่ผมยังไม่ได้ทดสอบว่าของค่ายไหนใส่ได้บ้างนะครับ แต่รอกจีนตามตลาดน่าจะใส่ได้ อันนี้ก็ สวิตช์ เดินหน้าถอยหลัง ถ้าปิด ก็คือ anti reverse นะครับ ลื่นๆนะครับ ด้านในนะครับของตัวโรเตอร์ ส่วน ระบบเสียงนะครับ ก็คือจะเป็นกรีด เดี๋ยวผมใส่ให้ฟัง เสียงอาจจะดังไม่มากนะครับ เพราะว่าเราทำมาเป็นรอกตีเหยื่อปลอมนะ อ่า ตัวนี้ ระบบเสียงนะครับ มีลูกปืนตรงนี้รองใต้ spool ส่วนฝาใน spool นะครับ ใต้ฝาของเขา ตัวนี้รู้สึกจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับ ที่เราทำกัน แล้วก็ที่จะเจอ spool น้ำหนักเบานะครับ มีเจาะรูเซาะร่อง Ryoko delica Spool สวยอยู่ครับ ใช้งานตีเหยื่อปลอมได้ครับ เบอร์ สองพัน อ่ะ แกะผ้าเบรกให้ดู ถ้าจำไม่ผิดเบอร์ สองพัน เนี่ย จะมีผ้าเบรกอยู่ สาม ชุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ ผ้าเบรกมีอยู่ สาม ชุด เป็นผ้าเบรกคาร์บอนนะครับ สามแผ่น เวลาเราใส่นะครับ ใส่ผ้าเบรก ทำความสะอาดล้างผ้าเบรก หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ใส่แป้นตัวนี้ลงไป สำหรับแป้นกดเบรกตัวนี้นะครับ จะเป็นสแตนเลสนะครับ เวลาเราใส่นะครับ มันจะมีฝั่งหนึ่ง คม ฝั่งหนึ่งเรียบนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้คมนะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบหน้าตัด หน้าตัดที่เลื่อม นะครับ ก็เอามือจับจับตรงนี้ดูแล้วกัน มันจะมีอยู่ฝั่งหนึ่ง ให้เอาฝั่งเรียบนะครับ หงายขึ้น เอาฝั่งเรียบหงายขึ้นนะครับ แผ่นที่สอง แผ่นที่ ชุดที่สองนะครับ ก็เหมือนกัน แต่ก็จะมีมาร์คสี่มุมแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกฝั่ง ที่มนนะครับ ไว้ด้านบน อีกแผ่นหนึ่ง อันนี้เป็นแผ่นสุดท้ายนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่ ตัวกิฟล็อกลงไป กิฟล็อกชุดเบรกนะครับ ตอนเราใส่กิฟล็อกชุดเบรกนะครับ ก็ดูมันนิดนึงว่าตรงร่องล็อกไหมนะครับ หากไม่ตรงร่องเวลาเราใช้เนี่ยมันจะเด้งออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผ้าเบรกมันจะเอียง ส่วนฝาเบรกนะครับ ตัวกด เป็นพลาสติก เอ บี เอส แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีซีลยาง O-ring อยู่ นี่นะครับ ซีลยาง O-ring กันน้ำนะครับ เวลามันเข้าเข้าไปปุ๊บ น้ำที่กระเซ็นเข้ามาที่ตรงร่องฝาเบรกนะครับ ก็จะไม่เข้า เข้าได้น้อยนะครับ เข้าชุด เข้าตามร่องพวกเนี้ย เป็นปาน เป็นการป้องกัน นะ เวลาเราใส่นะครับ ใส่เช็ครูหมุน อ่า โอเค แล้วก็ใส่ฝาเบรกเข้าไป ตอนเราใส่ฝาเบรกนะครับ ให้ตรงล็อกของฝามันนิดนึงนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไป อันนี้คือสุดแล้วครับ หมุนสุดแล้วนะ สำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวขอคลายเบรกนิดนึง ปกติแล้วสายจากสายจะไหลออกมาด้านนอกนะครับ เบรกก็จะหมุนทำงาน ตามนี้นะครับ ถ้าเทียบแล้วก็คือตามเข็มนาฬิกานะ ส-, สายก็จะวิ่งออกฝั่งนี้นะครับ แต่ถ้าปิดเบรกหนักๆแล้วเราอยากรู้ว่าเบรกหนักจริงเปล่า เราอย่าไปหมุนสวนนะครับ อย่าไปหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ รอกสปินนิ่งทุกตัวนะครับ ทุกค่ายนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าปิดเบรกหนักปุ๊บ แล้วคุณไปหมุนสวน เฟืองตรงเนี้ยจะพัง มีโอกาสพังได้นะครับ เพราะมันการรับแรงของเขาก็คือจะเป็นการไหลไหลออกนะครับ อย่างเงี้ย อย่าทำนะครับ เดี๋ยวรอกพังขึ้นมาละ งานงอก ต้องไปให้ช่างเปลี่ยนอะไรให้นะครับ ตัวนี้ อ่ะ อันนี้คือเบอร์ สองพัน นะครับ สำหรับงานตีปลอม สวยๆ นิ่มๆเลยครับ Ryoko delica เปลี่ยนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ใครที่ไม่ชอบ knob แบนนะครับ หา knob ทรงตีปลอมนะครับ เอามาใส่ได้ Delica นะครับ ผมว่า Delica น่าจะถอดไม่ได้นะ ตรงนี้มันจะเป็นหมุดย้ำมา ตัวนี้ก็เป็นรอก Ryoko delica เบอร์ สองพัน นะครับ ยังไงฝากกันไว้ด้วย ชอบใจก็จัดได้ครับ Ryoko delica